สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกสู่ทุกคน ป่า sweden เก็บเห็ดค่ะ ฝนตกก็บ่อยู่บ้านอยู่ซอง เพราะใจมันรักเนาะค่ะเนาะ มาเก็บเห็ด อันนี้เห็ด เห็ดมะนาวค่ะ เห็ดบักนาวค่ะ เห็ดบักนาว มีแต่ดอกอวบๆ แกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะ เห็ดอันนี้ค่ะ พี่น้อง นี่ลอกหัวมันหน่อยหนึ่ง เอาเมือกมันออก ล้างน้ำแกง โอ้ย แซ่บแซ่บ ซดน้ำจวดจวด ป่า sweden เห็ดก็หลาย ในตะกร้าก็ได้หลายเติบละ เห็ดมันปูก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ ทั้งเห็ดมันปู ทั้งเห็ด เป็นนะ เอ้ย ออกคักออกแน่ หลายคักพี่น้องเอ้ย ป่า sweden เพิ่นป่างาม สวยงาม ธรรมชาติเลยค่ะบัดนี้ พี่น้อง ป่า sweden ค่ะ ป่า sweden เก็บเห็ดจวดจวดกันค่ะ นี่นี่ เห็ดบักนาวค่ะพี่น้อง เนี่ย ส่ำนี้ก็เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ